มีความชื้นด้วยอ่ะ โอ้ยท่านผู้ชมดูดิอะไรเนี่ยรังจริงรังแท้เนี่ย
รังจริงครับ
โอ้โหบานเลยท่านผู้ชมดูตามคือไม้เนี่ยเลี้ยงยากไหมอ่ะ
เอ่อเราไม่ต้องเลี้ยงครับ
เฮ้ย
เราแค่ทำที่อยู่ให้เขาอาศัย
เหรอ
เขาจะบินเข้าและออกไปหาอาหารเองอ่าวิธีเก็บนะครับ เราก็จะใช้กระจก ส่องดู ว่าเขามีไข่หรือตัวอ่อน
ก็ต้องใช้กระจกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช้กระจกส่อง
อ่า เฮ้ยก็โอเคนะ ดูดีนะเนี่ย
อืมส่องส่องรังนกครับ
อ๋อสองรังนก
ใช่
อืมปะถก สองอย่างนี้ท่านผู้ชมสะท้อนกลับมา มีไข่มีลูกไหม อันนี้ไม่มีครับได้ไหม
ครับไม่มีไม่มีแซะได้เลยครับ
แซะได้เลยนะ
ครับผม
โอ้ยผมแซะไม้วะน่ะ
อ่าดันดันเข้าไปแล้วแล้วงัดค่อยๆงัด
ไม้จะพังไหมเนี่ย เฮ้ยมันเหนียวอะ
มันเหนียวครับมันเหนียว
ถือถือถือ ผมบอกท่านผู้ชมนะครับว่านี่คือรังนกนางแอ่นจากบางเลนนครปฐมคำเตือนครับคนที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามขึ้นมาครับ แซะไม่ถึง